สวัสดีครับ กลับมาพบกับเทคนิคการใช้งาน Indirect อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ ผมจะพูดถึงปัญหา แล้วก็วิธีการแก้ปัญหาบางประเภทนะครับ ที่เราจะเจอกับ indirect นะครับ ลองมาดูตัวอย่างดีกว่านะครับ คราวที่แล้วนะครับในตอนที่ 3 ผมสาธิตวิธีการสร้างกราฟนะครับ โดยที่อนุญาตให้ผู้ใช้สามารถเลือกตัวข้อมูลที่จะมาสร้างกราฟนะครับ อย่างเช่นถ้าเลือกตรง i3 นะครับ เป็น Camera นะครับ ตัวข้อมูลที่จะทำกราฟก็จะเป็นข้อมูลที่มาจากคอลัมน์ Camera ตรงนี้ คราวนี้นะครับ สมมุติว่าผมเติมข้อมูลเข้ามา 1 คอลัมน์แล้วกันนะครับ insert เข้าไป ตรงนี้นะครับ ผมเขียนว่าเป็น notebook แล้วกันนะครับ notebook computer นะครับ notebook แล้วก็มีเว้นวรรคคอมพิวเตอร์นะครับ เน้น แล้วตรงนี้ผมใช้ฟังก์ชัน random between สร้างค่าขึ้นมาดูนะครับ เอาตั้งแต่ 2 ถึง 20 แล้วก็คูณด้วย 5 แล้วกัน แบบนี้ copy ลงมา แล้วตรงนี้ก็พิมพ์ sum เข้าไปนะครับ ของตัวนี้ อันนี้เป็นข้อมูลของเราเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็สร้างชื่อให้กับกลุ่มข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็คือเลือกไว้แล้วก็มาที่ Formula แล้วก็มา Create from Selection Top Row นะฮะ แล้วเดี๋ยวตรงนี้ข้อมูล Random Between เนี่ยผม Copy เป็นค่าคงที่แล้วกันนะครับ ก็คือ Copy แล้วก็ Paste เป็น value ธรรมดา ค่าจะได้ไม่เปลี่ยนไปไหนนะครับ เราจะได้เช็คข้อความนี้ได้ง่ายๆ พอทำแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ มาเช็คดูได้ Name Manager ของเราก็จะมีตัวพวกนี้นะครับ แต่สิ่งที่ต้องสังเกตนะครับ ตอนที่เราสร้างตัว name ให้กับตัวกลุ่มของเซลล์ใน Excel นะครับ ดูตรง E3 นะครับ E3 ผมพิมพ์คำว่า Notebook แล้วก็มีเว้นวรรคแล้วก็คอมพิวเตอร์ แต่ตอนเครื่องสร้างให้นะครับ ตรงนี้จะเป็น Notebook แล้วก็มีขีดล่างคอมพิวเตอร์นะครับ คือชื่อที่เราสร้างให้กับกลุ่มเซลล์เนี่ยห้ามมีช่องว่างนะครับ เพราะฉะนั้นพอมีช่องว่างปุ๊บ Excel จะแทนที่ด้วยตัวขีดล่างให้เสมอนะฮะ อันนี้เป็นจุดที่เป็นข้อผิดพลาดที่มากที่สุดนะครับ ตอนใช้ตัว indirect นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าพอเป็นแบบนี้นะครับ จะเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้างนะฮะ คราวนี้ดูนะครับ หากผมต้องการมาเลือกตรงนี้ให้เป็นโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ดูนะฮะ ตรงนี้คลิก 1 ครั้ง ตรงสูตรที่อ้างอิงถึงชื่อที่เป็นโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะขึ้นเป็น ref หมดเลย เห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ย เพราะว่าตัวข้อความที่บนหน้าจอนะครับ เป็นโน้ตบุ๊กแล้วก็มีเว้นวรรคใช่ไหมครับ แต่ตัวที่ Name Manager นะครับ เป็นโน้ตบุ๊กแล้วก็ขีดล่างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนที่เราจะอ้างถึงตัวค่าที่อยู่ที่อย่างเช่น J3 แบบนี้นะครับ เราจะต้องอ้าง J3 ที่เรียกชื่อว่าโน้ตบุ๊กขีดล่างคอมพิวเตอร์นะฮะงั้นวิธีการแก้นะครับ แก้ได้ 2 แบบนะครับ แบบที่ 1 นะครับ ก็มาที่ E3 ตรงนี้ แล้วเราก็แก้โน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ ที่มีช่องว่างเป็นขีดล่างแทนดูนะฮะ แล้วตรงนี้ผมต้องมาเลือกใหม่ 1 ครั้ง พอเลือกใหม่ปุ๊บคราวนี้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยแสดงถูกต้องละเห็นไหมครับ ตรงที่ N4 จนถึง N15 ก็เท่ากับ E4 จนถึง E15 นะครับ แต่ถ้าหากเราไม่ต้องการมาแก้ชื่อแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันยุ่งยากเสียเวลาเนี่ย ผมแก้กลับมาเหมือนเดิมนะฮะ แล้วตรงนี้เลือกเป็นโน้ตบุ๊กแบบธรรมดาไม่มีขีดล่าง ตรงนี้ก็เป็น Error เหมือนเดิมใช่ไหมครับคราวนี้นะครับวิธีการทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ demo ให้ดูด้วยสูตรแบบง่ายๆก่อนที่จะไปเขียนเป็น array formula นะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมเขียนฟังก์ชัน sum ขึ้นมาให้ดู sum indirect นะครับ ของตัว J3 ตรงนี้นะครับ ผมได้เป็น error ใช่ไหมครับ ใน Excel นะครับจะมีตัวฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่เรียกว่า substitute นะครับ substitute ก็คือการแทนที่ตัวอักษรหรือข้อความบางตัวใน text นะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมบอก substitute ตัว notebook นะครับ J3 old text ก็คือช่องว่างนะครับ ในนี้ในเครื่องหมายคำพูดผมมีช่องว่าง แล้วก็ new text ก็คือพูดง่ายเป็นการแทนที่ช่องว่างด้วยตัวขีดล่างแบบนี้นะครับ ดูนะฮะ ผมเขียนแบบนี้ คราวนี้ตรงนี้ผมก็ได้เป็นโน้ตบุ๊กขีดล่างคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ผมก็แค่แทนที่ตัว J3 นะครับ โดยฟังก์ชันชื่อว่า substitute substitute ค่าที่เป็นช่องว่างที่อยู่ใน J3 ด้วยขีดล่าง แล้วผมก็มีวงเล็บอีกอันหนึ่งแบบนี้ กด enter เห็นไหมครับ ผมได้ค่า 665 คือค่า sum ตัวนี้นะฮะ ผมก็สามารถแก้ array formula นะครับ array formula ต้องแก้พร้อมๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลือกช่วงที่เป็น array formula ตรงนี้ กดฟังก์ชัน key F2 แล้วก็ J3 ก็จะถูกแทนที่ด้วยตัว substitute นะครับ substitute ของ J3 substitute ตัวช่องว่างด้วยขีดล่าง แล้วก็ Control Shift Enter เห็นไหมครับ คราวนี้ผมก็จะได้ค่าออกมาละ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นสูตรที่ถูกต้องนะครับ จะเขียนแบบนี้นะ ถ้าเราต้องการประเภทเขียนแบบกันเหนียวไว้นะครับ ในกรณีที่ชื่อของเรานะครับ เป็นช่องว่างแล้ว Excel แทนที่ด้วยขีดล่าง เราก็จะเขียนสูตรด้วยวิธีแบบนี้นะครับสำหรับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการใช้งานตัว Indirect ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ